สวัสดีค่ะ Topsibian ทุกวันนี้เรามีเทคโนโลยีล้ำสมัย ช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันมากมาย แต่กว่าที่แกดเจ็ตจะไฮเทคและมีขนาดเล็ก พกพาง่าย บอกเลยว่าก่อนหน้านี้มันช่างแตกต่าง จนคุณแทบจะไม่เชื่อเลยว่ามันเคยมีหน้าตาแบบนี้มาก่อน อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าสิ่งของที่ใช้มาไกลแค่ไหน ว่าแล้วก็กระโดดขึ้น time machine ไปดูพร้อมกันกับแอดได้เลยค่ะ แว่นเสมือนจริง แนวคิดภาพสามมิติมีมาตั้งแต่ช่วงปี 1800 โดยมีการประดิษฐ์แว่นตาทรงเก๋ไก๋ล้ำยุคสุดๆในตอนนั้น แม้สิ่งนี้ยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการผลิตและจัดจำหน่าย แต่ก็นำไปสู่แรงบันดาลใจในการสร้างภาพยนตร์สั้นสามมิติ โดยมอร์ตันเฮลิกผลิตตู้สำหรับฉากภาพยนตร์ที่กระตุ้นทุกประสาทสัมผัส ไม่ใช่แค่ภาพซึ่งเป็นระบบสามมิติ และเสียงจากลำโพงสเตอริโอเท่านั้น ยังมีเก้าอี้สั่นพร้อมพัดลม ตลอดจนเครื่องสร้างกลิ่นด้วยจ้า เรียกได้ว่าได้อารมณ์ชมหนังแบบฟินๆเลยทีเดียว ต่อมาเมื่อปี 1963 ฮิวโก้เกิร์นแบ็กได้สร้างสรรค์งานแว่นสำหรับโทรทัศน์สามมิติ ที่มีหน้าจอเล็กๆสำหรับตาแต่ละข้าง จนกลายเป็นที่มาของการพัฒนาแว่น VR หรือแว่นเสมือนจริงในยุคต่อๆมาที่เราได้เห็นบ่อยๆในวงการเกม แถมระบบภาพสามมิติยังถูกใช้ประโยชน์มากมายในปัจจุบัน อย่าง Google Street View ที่สามารถมองเห็นภาพแบบรอบด้าน ประหนึ่งว่าเราไปสิงสู่อยู่ตรงนั้น ส่วนในอนาคตก็แว่วๆว่าบริษัท Apple ก็กำลังมีโครงการจะสร้างเหมือนกัน ชนิดที่แยกไม่ออกเลยว่าอันไหนจริง อันไหนหลอก ถ้าอยากรู้ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน ลองติดตามกันต่อไปนะคะ อุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลคอมพิวเตอร์ ทุกวันนี้เวลาจะเก็บข้อมูลสำคัญสำคัญก็ทำได้ด้วย SD card ขนาดเล็กเท่าปลายนิ้วก้อย แต่ถ้าเรานั่ง time machine ย้อนเวลาไปดูอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลตัวแรก จะพบว่ามันมีขนาดเท่าตู้เย็นเลยจ้า โดยมันมีชื่อว่า IBM Model 350 ผลิตขึ้นในปี 1956 สำหรับใช้กับคอมพิวเตอร์ IBM 305 RAMAC โดยใช้ดิสก์ขนาด 24 นิ้ว จำนวน 50 แผ่น มีน้ำหนักมากกว่า 1 ตัน ซึ่งสวนทางกับหน่วยความจำที่จุได้ราวๆ 5 เมกะไบต์เท่านั้น ส่วนราคาก็โหดจัด จำหน่ายกันเครื่องละกว่า 1 ล้านบาท ขณะที่เปิดให้เช่าในเชิงพาณิชย์เดือนละประมาณ 100,000 บาท ถือว่าเป็นผลงานสุดไฮเทคในยุคนั้น เพราะขนาดใหญ่เท่าไหร่ ก็ให้ความรู้สึกทรงพลังมากขึ้นเท่านั้น พวกเขาเลยจินตนาการไปว่า ในศตวรรษที่ 20 ขนาดของฮาร์ดดิสก์จะต้องมหึมากว่านี้หลายเท่า แต่แล้วทุกสิ่งก็กลับตาลปัตรหมด เพราะในปัจจุบัน อุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลมีขนาดเล็กลงไปเรื่อยๆ แถมยังทำให้ข้อมูลล่องหนได้ด้วยระบบคลาวด์อีก ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ก็สามารถดึงข้อมูลได้เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ต แถมยังสามารถจัดเก็บข้อมูลได้ไม่จำกัด และไม่ต้องกลัวหายด้วย เรียกว่าถ้านักประดิษฐ์ในอดีตมาเห็น ไม่รู้จะอึ้งหรือตกใจก่อนนะเนี่ย กล้องถ่ายรูป มาดูเรื่องราวที่กว่าจะมาเป็นกล้องให้เราเซลฟี่กันทุกวันนี้ ต้องผ่านอะไรมาบ้าง กล้องถ่ายรูปในปัจจุบัน มีวิวัฒนาการมาจากกล้องออปสคูล่าของโจเซฟนิเซโฟเนียปส์ในปี 1814 โดยเขาสร้างห้องมืดที่มีรูเล็กๆ เพื่อทำการบันทึกภาพ โดยทดลองนำสารซิลเวอร์คลอไรด์มาเคลือบกระดาษรับภาพ และเปิดรับแสงนาน 8 ชั่วโมง แม้ภาพดังกล่าวปรากฏอยู่ได้สักพักก็หายไป แต่ก็ได้มีการปรับปรุงส่วนผสมของสารเคมีจนทำให้ภาพคงอยู่ได้นานขึ้น อีกทั้งการเปิดรับแสงก็ใช้เวลาน้อยลง ความอลังการงานกล้องก็ยังไม่หมดแค่นั้น เมื่อปี 1900 ได้มีการเปิดตัวกล้องที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่รัฐอิลลินอยส์ของสหรัฐ ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อถ่ายภาพรถไฟที่สวย perfect ที่สุดในขณะนั้น ในกล้องมีน้ำหนักมากกว่า 600 กิโลกรัม และขาตั้งใหญ่ถึง 6 เมตร ใช้คนตั้งค่ากล้องถึง 15 คน และเปิดรับแสงไม่ถึง 3 นาทีก็ถ่ายภาพได้ ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่ระดับตำนานของวงการกล้องถ่ายรูป ที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์อีกงานหนึ่งเลยค่ะ โทรทัศน์ กว่าเราจะได้โทรทัศน์ที่ดูหนังเล่นเกมกันทุกวันนี้ ใครจะเชื่อว่ามันมีที่มามาจากอุปกรณ์ง่ายๆ อย่างโคมไฟจักรยาน กระดาษแข็ง และขี้ผึ้ง ซึ่งแนวคิดประดิษฐ์โทรทัศน์เริ่มขึ้นในปี 1924 โดยจอห์น ลอกี้แบร์ได้ใช้อุปกรณ์ดังกล่าวมาสร้างเป็นเครื่องรับสัญญาณภาพ ที่สแกนไปทีละเส้นนำมาเรียงซ้อนกันจากบนลงล่าง จนเป็นเฟรมภาพเต็มจอ แล้วกลับขึ้นไปเริ่มใหม่วนๆไป ยิ่งมีอัตราสแกนมากขึ้น ภาพจะดูเคลื่อนไหวกลมกลืนขึ้น ซึ่งแรกๆก็มีระยะส่งแค่ไม่กี่เมตร เขาจึงพัฒนาและปรับให้ชัดขึ้น จนนำสิ่งประดิษฐ์นี้ไปจัดแสดงในห้างได้ในปีต่อมา ส่วนโทรทัศน์แบบอิเล็กทรอนิกส์ถูกสร้างขึ้นครั้งแรกในปี 1927 จากหนุ่มน้อยวัย 21 ปี นามว่าฟิโลเทเลอร์ฟานเวิร์ด ซึ่งเขาจินตนาการถึงการจับภาพเคลื่อนไหว และย้ายภาพไปตามสัญญาณคลื่นวิทยุเข้าสู่อุปกรณ์รับภาพ จนกลายเป็นต้นแบบของโทรทัศน์ และจดลิขสิทธิ์บัตรเป็นโทรทัศน์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องแรกของโลก แต่การจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ เริ่มจริงๆในปี 1928 ซึ่งยุคแรกเป็นจอดำ ก่อนจะพัฒนามาเป็นจอสีเมื่อปี 1946 และเพิ่มความล้ำสมัยด้วยการสร้างรีโมทคอนโทรล โดยยุคแรกเป็นรีโมทใช้ซูมเข้าออกเท่านั้น ก่อนพัฒนามาเป็นรีโมทเปลี่ยนช่องได้ในปี 1955 ทุกวันนี้โทรทัศน์ต่อยอดจากจอตู้สู่จอแบน และมีเทคโนโลยีเข้ามาเรื่อยๆไม่รู้จบ ส่วนอนาคตจะมีอะไรใหม่ๆให้เราได้เห็นอีก ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ เครื่องคิดเลข ลองจินตนาการดูเล่นๆว่าถ้าในโลกนี้ไม่มีเครื่องคิดเลข มนุษย์จะคำนวณตัวเลขมากๆได้อย่างไร แค่ยกนิ้วมือนิ้วเท้าเหมือนสมัยก่อนก็คงไม่พอแน่นอน เลยทำให้คนเราประดิษฐ์เครื่องมือที่ช่วยในการคำนวณอย่างลูกคิดขึ้นมา ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะผลิตขึ้นมาตั้งแต่ 500 ปีก่อนคริสตกาล โดยชนชาติที่ใช้ลูกคิดก็มีทั้งอียิปต์ โรมัน จีน รัสเซีย รวมไปถึงญี่ปุ่น โดยลูกคิดในแต่ละพื้นที่มีลักษณะและวิธีการใช้งานแตกต่างกัน อย่างไรก็ตาม มนุษย์เราก็ช่างสรรหาความไฮเทคในแต่ละยุคสมัยมาได้เรื่อยๆ อย่างเครื่องคำนวณที่เรียกว่าอาริธโมมิเตอร์ในปี 1820 เครื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีคิดเลขที่แสนอัจฉริยะ ด้วยการเลือกตัวเลขกับเครื่องหมายตามที่ต้องการ จากนั้นก็หมุนแขนด้านข้าง ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมา สามารถทำได้ทั้งบวก ลบ คูณ หาร อย่างน่าอัศจรรย์ ก่อนจะพัฒนามาเรื่อยๆ จนกลายเป็นเครื่องคิดเลขกราฟิกเครื่องแรกในปี 1985 โดยคาซิโอ แต่นั่นยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของความสะดวกสบาย เพราะเดี๋ยวนี้เครื่องคิดเลขได้พัฒนาให้สามารถใช้งานแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนทุกเครื่องไปแล้วค่ะ เรดาร์ เครื่องตรวจจับสัญญาณที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้อย่างเรดาร์เดิมทีได้แนวคิดมาจากเครื่องขยายเสียง ใช้หลักการเพิ่มสัญญาณระยะไกลทำให้ได้ยินเสียงต้นฉบับขยายใหญ่เกินจริง และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการนำไปสู่การสร้างเครื่องรับสัญญาณเรดาร์ซึ่งในอดีตถูกใช้เป็นเครื่องเตือนภัยล่วงหน้า โดยในปี 1914 ประเทศอังกฤษเป็นผู้ริเริ่มการใช้จานสะท้อนเสียงพาราโบลาในการตรวจจับเครื่องบินข้าศึกและตำแหน่งปืนใหญ่ของศัตรู จานสะท้อนดังกล่าวเป็นเครื่องสร้างคอนกรีตขนาดใหญ่ทำงานด้วยผิวโค้งมนเพื่อรวมคลื่นเสียง สามารถตรวจจับได้ในระยะไกลสุดมากกว่า 3,000 กิโลเมตร โดยจะมีผู้ที่สวมหูฟังสเตโทสโคปและประจำการอยู่ใกล้ๆ ซึ่งต้องผ่านการอบรมเรื่องการแยกเสียงมาเป็นอย่างดี เนื่องจากเสียงบางอย่างทั้งเสียงเครื่องบินหรือเสียงเรือค่อนข้างใกล้เคียงกัน ต่อมาได้พัฒนาด้วยการติดไมโครโฟนไว้ด้านในทำให้การรับเสียงชัดเจนขึ้น ปัจจุบันจานสะท้อนพาราโบลายังมีให้เห็นตามพิพิธภัณฑ์และศูนย์วิทยาศาสตร์ โดยตั้งเป็นคู่ห่างกันประมาณ 100 เมตร เพื่อนๆสามารถทดสอบความเจ๋งได้โดยการให้คนสองคนยืนอยู่ที่จานทั้งสอง และกระซิบเบาๆใส่จาน คนที่อยู่อีกฝั่งก็จะได้ยินเสียงอย่างชัดเจนเลยล่ะ ไม่เชื่อก็ลองไปพิสูจน์กันดูนะคะ แล็ปท็อปและคอมพิวเตอร์พกพา คอมพิวเตอร์แล็ปท็อปหรือโน้ตบุ๊กเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มนุษย์ยุคดิจิตอลมาก เพราะสามารถทำงานได้ทุกที่ ตราบใดที่ยังมีแบตเตอรี่อยู่ แต่กว่าจะพัฒนามาถึงจุดที่คอมพิวเตอร์มีความบางเบาอย่างในปัจจุบัน ก็ใช้เวลาหลายสิบปี โดยเริ่มตั้งแต่ปี 1970 ที่มีผู้เสนอแนวคิดอยากให้คอมพิวเตอร์มีแหล่งพลังงานในตัวเอง น้ำหนักเบา พกพาง่าย แม้ไม่อาจบอกได้ว่าแล็ปท็อปเครื่องแรกคือเครื่องไหนกันแน่ เพราะแต่ละรุ่นที่กล่าวอ้างดูยังไงก็พกลำบาก แต่ที่ดูแล้วพอเข้าคอนเซปต์อยู่บ้าง คือ IBM 5100 ที่เปิดตัวในปี 1975 มีน้ำหนักประมาณ 24 กิโลกรัม ส่วนที่นักประวัติศาสตร์ยกให้เป็นคอมพิวเตอร์พกพาเครื่องแรก คือ Osborne 1 ซึ่งผลิตในปี 1981 ในนั้นมีซอฟต์แวร์จำเป็น เช่น สเปรดชีต ประมวลคำ หรือเกม แต่ข้อเสียคือไม่มีพื้นที่จัดเก็บข้อมูลและหน้าจอเล็กมาก และสำหรับคอมพิวเตอร์สไตล์โน้ตบุ๊กเครื่องแรก ถือกำเนิดในปี 1988 นั่นคือ NEC Ultralight ที่มีน้ำหนักไม่ถึง 3 กิโลกรัม มีหน่วยความจำประมาณ 1-2 เมกะไบต์ พร้อมอุปกรณ์เสริมอย่างตัวอ่านแผ่นดิสก์ขนาด 3.5 นิ้ว การ์ดรอม และสายอะแดปเตอร์ ในปัจจุบันเราได้เห็นคอมพิวเตอร์พกพาในรูปแบบต่างๆ มากมาย มีเทคโนโลยีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่สะดวกรวดเร็ว บางเบา หรือแม้กระทั่งการผสมผสานเทคโนโลยีแบบแท็บเล็ตกับแล็ปท็อปของ Microsoft Surface ในขณะที่ Apple ยังคงเห็นว่าการประมวลผลของแล็ปท็อปกับแท็บเล็ตควรแยกกัน ส่วนเราๆซึ่งเป็นผู้บริโภคก็สามารถเลือกได้ตามความสะดวกนะคะ มือถือและสมาร์ทโฟน อวัยวะที่ 33 ของคนเราอย่างมือถือ รู้ไหมว่ามันมีประวัติยาวนานตั้งแต่ยุค 60 ซึ่งยุคนั้นเป็นโทรศัพท์ที่ใช้ในรถยนต์ และต้องอาศัยแบตเตอรี่รถตลอดเวลา ต่อมาในปี 1973 ผู้พลิกตำนานการสื่อสารแบบไร้สายก็คือโมโตโรล่าที่ผลิตโทรศัพท์แบบเซลลูล่าเครื่องแรก โดยใช้เวลาชาร์จ 10 ชั่วโมง และเปิดเครื่องรอรับสายได้นาน 35 นาที สนนราคาในตอนนั้นอยู่ที่ราวๆ 130,000 บาท แต่รุ่นที่วางจำหน่ายเชิงพาณิชย์ครั้งแรกคือ Motorola DynaTAC 8000X ด้วยตัวเครื่องยาว 30 เซนติเมตร หนาเกือบ 10 เซนติเมตร และน้ำหนักประมาณ 1 กิโลกรัม ซึ่งในยุคนั้นถ้าใครหยิบขึ้นมาก็ถือว่าไฮโซโก้จริง ๆ ส่วนมือถือที่ได้ชื่อว่าเป็นสมาร์ทโฟนเครื่องแรกก็คือ Simon Communicator ของ IBM ที่เปิดตัวในปี 1992 โดยคุณสมบัติสุดล้ำในยุคนั้น เพียบพร้อมไปด้วยสมุดบันทึก เครื่องคิดเลข นาฬิกาโลก อีกทั้งยังสามารถเข้าถึงอีเมล อย่างไรก็ตาม มือถือได้พัฒนาให้ก้าวสู่ความเป็นอัจฉริยะมากขึ้น จนมาถึงจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์เทคโนโลยีโลกอย่างแท้จริงในปี 2007 เมื่อบริษัท Apple เปิดตัว iPhone รุ่นแรก และแน่นอนว่าวงการสมาร์ทโฟนยังมีอะไรออกมาให้เราเซอร์ไพรส์ได้เรื่อยๆอีกเพียบเลยค่ะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ